สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่พี่น้องอสมครับ 30 มกราคม 2568 มาดึกนะครับ 5 ทุ่ม แจ้ง 3 ข่าวสำคัญมากสำหรับอสม ฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ จะได้ประโยชน์อย่างมากครับ ข่าวที่ 1 ครับเป็นข่าวจาก สำนักสื่อสารประชาสัมพันธ์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข วันนี้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขได้โพสต์ข่าวนี้ทาง Facebook เราก็นำมาเล่าต่อให้กับพี่น้องอสมฟังครับ เขาบอกว่าฝุ่น PM 2.5 ตัวการร้ายทำคนไทยป่วย เพราะนั้นกลุ่มเสี่ยงประกอบไปด้วยกลุ่มป่วยต่างๆนะครับ แล้วก็ผู้สูงอายุและเด็ก อันนั้นมีภูมิคุ้มกันน้อยกว่าคนปกติ ส่งผลกระทบจากฝุ่น PM 2.5 คือจะได้รับการส่งผลกระทบจากฝุ่น PM 2.5 มากกว่ากลุ่มปกตินะครับ กลุ่มเสี่ยงก็คือกลุ่มที่ป่วยด้วยโรค ระบบทางเดิน หายใจเป็นโรคเรื้อรังครับ เช่นปอดอุดกั้นทำนองนี้ แล้วก็ พวกโรคหัวใจและหลอดเลือดทำนองนี้ครับนี่ก็คือกลุ่มที่ป่วยอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็กลุ่ม ผู้สูงอายุด้วยเด็กด้วยนะครับ ถ้าได้รับผลกระทบจากฝุ่น PM 2.5 จะได้รับผลกระทบมากกว่าคนธรรมดาเพราะมีภูมิคุ้มกันของร่างกายน้อยกว่าคนปกติ ก็จะเกิดโรคได้ เช่นโรคหลอดลมอักเสบ ไอมีเสมหะทำนองนี้นะครับ โรคหอบหืดและโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ระคายเคือง ในโพรงจมูก อาการภูมิแพ้กำเริบและหายใจไม่สะดวกนะครับ คือป้องกันฝุ่น PM 2.5 ไม่ให้เกิดผลกระทบต่อร่างกายได้โดย หลีกเลี่ยง ทำกิจกรรมนอกบ้านหรือกลางแจ้งนะครับ ควรใส่หน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่น PM 2.5 เขาเรียกว่าหน้ากาก N95 นะครับ ก่อนออกจากบ้านนะครับ ต้องใส่หน้ากากนะครับ แล้วก็ ลดการใช้รถยนต์ส่วนตัว หันไปใช้รถ สาธารณะ เช่นรถไฟฟ้าเป็นต้น นะ คือการใช้รถยนต์ส่วนตัวกันเยอะๆนี่ทำให้เกิดฝุ่น PM 2.5 มากขึ้น อันนี้ทางรัฐบาลเขาบอกอย่างนั้นนะครับ เอาละครับ หากมีอาการผิดปกติ เช่นไอ มีเสมหะ หายใจลำบาก หายใจถี่ หายใจไม่ออก แน่นหน้าอก รีบไปหาหมอนะครับ ถ้ามีอาการแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากสำนักสื่อสารและประชาสัมพันธ์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขครับ ทีนี้มาดูค่าฝุ่น PM 2.5 ค่าปริมาณเท่าไหร่ปฏิบัติตนอย่างไรนะครับ ถ้าฝุ่น PM 2.5 นะครับ มีปริมาณ 0 ถึง 15 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อันนี้อากาศดี ทำกิจกรรมได้ตามปกตินะครับ ถ้าค่าฝุ่น PM 2.5 15.1 ถึง 25 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อันนี้เขาบอกว่าให้เลี่ยง กิจกรรมที่ใช้แรงมากและ การออกกำลังกายกลางแจ้งเนี่ยก็เลี่ยงนะครับ ต่อไปครับค่าฝุ่น PM 2.5 25.1 ถึง 37.5 อันนี้หลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งและให้ใส่หน้ากากป้องกันฝุ่นทุกครั้ง ต่อไปครับค่าฝุ่น PM 2.5 ที่ค่า 37.6 ถึง 75 อันนี้ลดเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้งและ คืออย่าไปทำการกิจกรรมกลางแจ้งนานนะครับแล้วก็ ใส่หน้ากากป้องกันฝุ่นด้วยทุกครั้งด้วยนะครับ ทีนี้มาดูปริมาณ ฝุ่น PM 2.5 75.1 ขึ้นไป 75.1 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นระดับส่งผลกระทบต่อสุขภาพอย่างรุนแรงตัวนี้ คือสีแดงนะ ก็งดกิจกรรมกลางแจ้ง ออกกำลังกายงดออกกำลังกายกลางแจ้ง นะครับ แล้วก็ให้อยู่ การออกกำลังกายนี่ก็ให้ออกกำลังกายภายในอาคารก็ได้หรือใส่หน้ากากป้องกันฝุ่นทุกครั้งนะครับ ทีนี้ค่าฝุ่นเหล่านี้นะครับเขาเรียกว่าสีฟ้า คือปริมาณค่าฝุ่น PM 2.50 ถึง 15 นี่ ไมโครกรัมต่อไม่ใช่แล้วครับไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนี่เขาเรียกว่า สีฟ้านะครับถ้า 15.1 ถึง 25 นี่เขาเรียกว่าสีเขียว ถ้าค่า 25.1 ถึง 37.5 สีเหลือง ถ้าค่า 37.6 ถึง 75 เนี่ยเขาเรียกว่าสีส้ม สีส้มเนี่ยเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะครับ ถ้า 75.1 ขึ้นไปนี่ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอย่างรุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆก็ต้องดูค่า PM 2.5 ด้วยแล้วจะรู้ค่า PM 2.5 ที่เราอยู่ได้ยังไงอันนี้ต้องดาวน์โหลด และติดตั้งแอป สำหรับ ในโทรศัพท์ของเรานะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่ 1 ข่าวจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพแจ้งพี่น้องอสม.มาให้มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับค่าฝุ่น PM 2.5 และรู้วิธีปฏิบัติตนนะครับ ต่อไปเป็นข่าวที่ 2 ครับ ข่าวที่ 2 นะครับ อันนี้เป็นที่อยู่สำหรับ รับบริการ และส่งเอกสารนะครับ ก่อนหน้านี้ พี่น้องอสมที่เป็นสมาชิกชกสอสมนี่ถ้าจะส่งเอกสารไปที่สมาคมเช่นขอเปลี่ยนแปลงชื่อผู้รับผลประโยชน์อะไรทำนองนี้นะครับหรือทายาทของสมาชิกชกสอสมเสียชีวิตจะส่งเอกสารไปเพื่อขอรับ เงินสงเคราะห์อะไรต่างๆนี่ หรือผู้สมัครใหม่ส่งใบสมัครไปสมาคมนี่ ต่อไปนี้เขาใช้ที่อยู่นี้นะครับ สมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับที่อยู่ ก็คือสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย และบรรทัดที่2ให้เขียนว่าสถาบันพัฒนาสุขภาวะเขตเมือง พื้นที่ตั้งจังหวัดนนทบุรี ต่อไปก็เป็นที่อยู่ก็คือ511ชั้น3ถนนติวานนท์ตำบลบางกระสออำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนี่แหละครับที่อยู่ตามนี้นะครับ ส่วนเบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้สมาคมลดเบอร์ลงขณะนี้ที่เขาโชว์ทางเว็บไซต์นะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยทำคลิปขึ้นให้พี่น้องอสมดูว่าเบอร์โทรสมาคมชกสอสมนี่มีเยอะแยะมากมายหลายเบอร์มากนะ แต่ปัจจุบันสมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยเขาโชว์เบอร์โทรศัพท์มาในเว็บไซต์เขา โชว์มาไว้4เบอร์เท่านั้นนะครับเพราะนั้นถ้าใครมี เรื่องราวอยากจะประสานงานอยากจะสอบถาม สมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยก็ให้ ติดต่อได้ตามเบอร์ 0991149119 เบอร์ที่2ครับ 061 752 0990 เบอร์ที่3ครับ 094 483 9991 เบอร์ที่4ครับ 062 643 3331 4 เบอร์เท่านั้นนะครับที่ใช้กันทุกวันนี้นะที่ให้ติดต่อ โดยสมาคมเขาขึ้นข้อมูลนี้ทางเว็บไซต์สมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยแล้วก็เวลาโทรให้โทรในวันและเวลาราชการ ที่ไม่ใช่วันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยนะครับวันจันทร์ถึงศุกร์ที่ไม่ใช่วันหยุดนักขัตฤกษ์เสาร์อาทิตย์ไม่โทรนะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์ที่ไม่ใช่วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็โทรได้ตั้งแต่เวลา 08.30 นาฬิกาถึงไม่เกิน 16 นาฬิกาทำนองนี้นะครับ อันนี้คือที่อยู่และเบอร์โทรสมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทย ที่สามารถติดต่อได้อันนี้เป็นข้อมูลข่าวล่าสุดอันนี้แจ้งเป็นเรื่องที่2ครับพี่น้องอสมทราบนะครับ เรื่องที่3ครับ เรื่องที่3ที่แจ้งให้พี่น้องอสมทราบใครที่เป็นสมาชิกชกสอสมแต่ พอดี ติดต่อสมาคมยากเช่นโทรไปก็ไม่มีคนรับอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวช่วยพี่น้องที่ดีที่สุดก็คือคุณหมอรพสตนะครับไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับสมาคมอยากจะสอบถามโน่นนี่นั่นอยากจะติดต่อเรื่องใดนะครับ หรือเรามีปัญหาเรื่องใด อยากจะรู้คำตอบจากสมาคม แต่ติดต่อไม่ได้ ก็ให้ไปใช้บริการที่คุณหมอนะครับคุณหมอรพสตในส่วนใหญ่เขาจะมี ไลน์ที่ สามารถติดต่อสมาคมได้คือสมาคมจะมีไลน์กลุ่มสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ประสานงานนะครับ เจ้าที่รพสตก็เยอะอยู่ที่ ที่เป็นสมาชิกในไลน์กลุ่มนั้น ถ้าหากว่าพี่น้องอสมสมาชิกชกสสม มีปัญหาเรื่องใดอยากจะสอบถามสมาคมแต่ตัวเองติดต่อไม่ได้ก็ไปขอความช่วยเหลือจากคุณหมอรพสตให้ประสานงาน ส่งไลน์ไปถามสมาคมให้สมาคมเขาตอบคุณหมอมาคุณหมอก็จะมาบอกเรานะครับ ทุกเรื่องนะครับที่เกี่ยวกับสมาคมสามารถขอความช่วยเหลือให้คุณหมอรพสตไลน์ประสานงานกับสมาคมให้เรานะครับ เราก็จะได้คำตอบในสิ่งที่เราไม่เข้าใจหรือเรา อยากจะสอบจะถามเพิ่มเติมโน่นนี่นั่นนะครับใช้บริการจากคุณหมอรพสตด้วยนะครับ คือในไลน์ที่ไม่สามารถที่จะติดต่อเบอร์โทรไปแล้วไม่มีคนรับอะไรประมาณนี้ ก็ใช้บริการคุณหมอคุณหมอเขามีไลน์นะครับ ถ้าคุณหมอท่านใดเขาไม่มีไลน์ที่เขาไม่ได้เป็นสมาชิกในไลน์กลุ่ม ของสมาคมนะครับ คุณหมอเขาก็จะแจ้งไปจังหวัดให้จังหวัดนี่สามารถติดต่อกับสมาคม ได้ทุกจังหวัดนะครับจังหวัดนี่จะเป็นศูนย์ประสานงานสสจนะครับจะเป็นศูนย์ประสานงานสมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยให้สมาชิกอยู่ทุกจังหวัด ถ้า คุณหมอเขาไม่มีไลน์กลุ่มกับสมาคม เรื่องที่เขารับจากพี่น้องอสมไว้เขาก็แจ้งทางไลน์ไปหาเจ้าหน้าที่ที่อยู่สสจเจ้าหน้าที่อยู่สสจก็ประสาน ทางไลน์สมาคมให้ได้แล้วก็จะตอบมายังเจ้าหน้าที่ท่านก็จะมาบอกท่านต่อไปนะครับพี่น้องอสมครับก็อันนี้บอกกล่าวกันให้ รับรู้รับทราบคือหลายคนรู้สึกมีความอึดอัดพอเวลาโทรไปสมาคมแล้วสมาคมไม่ค่อยมีคนรับทำนองนี้นะครับก็หันมาใช้บริการจากคุณหมอรพสตของเราให้ไลน์ไปติดต่อประสานงานให้นะครับ ทั้งหมดคือเรื่องราวข่าวสาร3ข่าววันนี้ที่นำมาบอกกันครับขอบคุณพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปตั้งแต่ต้นจนจบกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปครับสำหรับค่ำคืนวันนี้นอนหลับฝันดีทุกคนทุกท่านครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ